โอ้ลุงชัย
ครับ
มาเนี่ยอย่างนี้ครับ
โอ้มาสูด กลิ่นไอบรรยากาศธรรมชาติ
โอ้
ร่มเย็นห่ม
ร่มเย็น โฮมตัวเอง
อากาศบริสุทธิ์
โอ้มาแต่เช้าแล้วครับ
ครับเจ้าละครับ
ตั้งแต่กี่โมงตี 5แล้วกะ
หมอว่านั่งรถเปิ้นมา
อ๋อครับผมประเดี๋ยวนี้ย่างเล่าแล้วกะครับ
คนย่างพ่องมาย่างหลายนะครับแต่ก็กินอยู่
อ๋ อยังกินอยู่คงก็ว่าหน้าตาประเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าจะสดชื่นเนาะแก้มเกิมที่เต็มหมดแล้วล่ะ เต็มหมดละโอ้มาด้วยไข่ครับ
นั่นเนาะหนังอ่ะ
โอ้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสั่งกับข้าวอย่างก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งอู้ตัวได้ก่อน
ครับผม ได้กะ
โอเคครับ
เลยครับ
โอ้ครับผม
โอ้นั่งนี่ป่ะ
ครับครับครับผมครับ
นั่งเลย ทิ้งย้ายไปไหน ทิ้งไปนั่งกลางน้ำมุนป่ะ
ครับผมนั่งได้ครับผมนั่งครับผม บรรยากาศนี่ตำบลนี่ดีเนาะครับเนาะ ดีก็ครับ
ดี
โอ้ มันเย็นเนาะฟังเสียงนกเสียงจิ้งหรีดอะไรอย่างฮ้องเนาะ ครับผมมาเดี๋ยวนี้หน้าตาสดชื่นกันหน้าตา มันเสียตัดหนวดอย่างเดียวนะครับตา
แหม่มันตัดหื้อเนี่ย นี่แฮอู้วะเด้อ
เสียนี่การตัดกันอย่างนี้ดีครับแต่ว่ามันเสียตรงที่มันงอก
จ้องมันละ
ผมอู้บะจบเด้อเนี่ย โอ้ลองดูหน้าหน่อยแล้วครับหน้าพ่อมาได้บัดเดี๋ยวนี้ลุงชัยไปแย่อย่างกับหน้ามานี่ผมถามแต่เลยถามจากใจเลย
หยัง
ก่อนบัดเดี๋ยวนี้หน้ามันอิ่มมันเต็มครับ
จ้างมัน
มาใจผมถามมาได้หรอ
จ้างมันแหกเลียดเข้าดิ
แล้วเกี่ยวกับความใสเหรอความใสของหน้าผากเนี่ย ก็คือจากคราวก่อนนี่มันดำเลยนะครับมันดำมันค้ำมันหมองเลย แต่ผมอยากจะรู้ว่าเนี่ยอย่าง มันใสไปหมดเลยประเดี๋ยวนี้คือใสอ่ะ
โอ้ก่อนล้างน้ำธรรมดาธรรมดา
คือ อ๋อบาใส่สันไลอ่ะครับ
ไม่ใส่นี่อย่างสันไล
อ๋อ ครีมเคิร์มที่บาทากระเปิ้ล
มาทา แป้งฮะก็ดึงมาทา
อ๋อแป้งก็เลยมาได้หั่นกันเลย โอ้ บาใจผมคะถามมาได้เนอะอันนี้บาใจว่าละลาบละล้วงบาใจเนอะ คือผมอยากจำสูตรก็คือหน้าเต็มดีและยังหน้าใสหน้าขาว ของผมหน้าใสก็ครับขาวก็นี่ผมถามจาก เอาแต่ก็ครับ
ก็
ว่าไม่ใช่มันใสมันขาว
กดกิ่งห้องอีน้องนี่เอากิ่งไปไกลๆแห่ไป
ผม อยากจะโกดกิ่ง แล้วห้องพนักงานร้าน แล้วเอาผมไปไกลๆ อ้าวผมจะเอาขวดไปตัวเนอะขวดนั่นแหละ
เนื้อแต่คิง ของคิง
เนี่ยฟังก่อนพอเพกอะเวลาอู้แบบต้องไปพอที่อื่นเวลาผมถามคุณคุณก็ต้อง
ก็อู้มาเลยเอามันตบๆแล้วคิงบอกสูตรไม่ฮาเลย
สูตรอะไรอย่างครับลุง
สูตรหน้าใสสูตรหน้าเด้งเนี่ย
อ้าว ก็ของคุณก็ตึงเด้งอยู่แล้ว คุณยังจะมาเอาสูตรที่ผมอยู่กะ
ก็คิง50 ปลายแล้วแค่พ่อคิงยัง30 ปลาย
เอ๊ะเหรอ
เออ
ไปสั่งเจ้าของร้านมาสองขวด
เออ
ตากคิงหวานลงไป
เออแท้กะ <laughs>